ด้วยรักเพราะชอบเกลียดเพราะชังโดยเด็ดขาด ท่านต้องตั้งสติให้ดี นะครับเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เหลืองแดงๆเนี่ยก็คือพี่น้องส่วนใหญ่ของประเทศนี้ 70% และประเทศนี้ ประเทศใดกลุ่มชนใดเนี่ยนะครับถ้าไม่มีความเป็นเอกภาพเนี่ยนะครับคุณเพ้อฝันอะไรมันไปไม่สำเร็จครับครับฝากตรงนี้ไว้
ครับ
ครับ
คำถามเดียวกันความยุติธรรมความปรองดองสำคัญไหมแล้วเป็นเสื้อแดงจะไปคุยกับเสื้อเหลืองได้ไหม
สำคัญ ไม่ได้เลยคือถ้าเราคุยกันเนี่ยทั่วๆไปเราคุยได้แต่ถ้าเราคุยเรื่องการเมืองเมื่อไหร่เกิดเรื่องทันทีค่ะ
อืม
มีการโต้เถียงกันในโต๊ะนั้นเลยนะคะ
ครับ
ก็อย่างกรณีที่ท่านสวนะคะอดีตท่านสวที่บอกว่า
ครับครับ
คุณจะทำได้ไหมการปรองดองและก็ เราก็อยากจะบอกว่าคนที่เป็นกลางๆเขาก็คอยมองดูนะคะว่าท่านนายกจะทำได้ไหมทำจริงอย่างที่ท่าน ที่จะทำไหมอย่างที่ท่านพูด เพราะว่าการที่คุณพูดอย่างเดียวแต่คุณไม่ทำเนี่ยมันไม่สามารถจะเกิดได้ความปรองดองถ้าคุณทำไม่ได้สามัคคีก็จะไม่เกิดนะคะอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะให้ ทางด้านที่ มีหน้าที่เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายนิดนึงขออยากนะคะให้ตัดสินคดีอย่างยุติธรรม
ครับ ผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะที่ผู้ที่อยู่ในขบวนการยุติธรรมตัดสินอย่างถูกต้องนะคะ คือผิดก็ว่ากันไปตามผิดซึ่งส่วนนี้นะคะประชาชนส่วนมากคอยมองดูอยู่ ท่านอาจจะไม่รู้ไม่เห็นนะอย่างกรณีที่ท่านนายกยังไม่รู้หรอกว่าชาวบ้านอย่างเราเราเนี่ยอย่าคิดว่าเราคิดไม่เป็นนะคะเราคิดเป็นแล้วเราก็คอยมองดูว่าคุณทำจริงได้อย่างที่คุณพูดไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็สรุปแล้ว ความยุติธรรมก็สำคัญกับความปรองดอง
ค่ะสำคัญมากเลย
แต่เมื่อกี้นี้คุณมาริกาบอกชาวบ้านนายกไม่ได้ฟังเสียงชาวบ้านแต่โพลที่ไปสำรวจส่วนใหญ่ก็กว่า 80% พอใจการทำงานของคสช.หรือคุณมาริกาเป็นไม่ได้เป็นเสียงส่วนใหญ่ใน 80 ที่เขาบอกพอใจการทำงาน
คงไม่พอใจค่ะเราไม่
ยังไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยยินดีเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าโพลที่คุณไปสำรวจมาเนี่ยคุณไปสำรวจแถวไหนคะ
ครับ
คือถ้าสำรวจจริงๆอ่ะอยากจะให้ลงไปทุกพื้นที่ถามประชาชนนะคะทุกอาชีพสาขาอาชีพเลยว่า
ครับ
เห็นด้วยไหม
ฮะ
กับทางที่ทางรัฐบาลชุดนี้เสนอขึ้นมานะคะ
ครับ
อย่างนี้คุณจะได้ข้อมูลที่แท้จริงมากกว่า
มากกว่าโพลที่เปิดเผยอยู่ในปัจจุบัน
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่ทางนักศึกษาบ้างคุณสหัสชัยความยุติธรรมความปรองดองต้องควบคู่กันไหมหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนก็ได้
คือเราต้องเอาหลักว่าความยุติธรรมมันเกิดจากกฎหมายที่ให้ความยุติธรรม
ครับ
และกฎหมายนั้นก็มาจากผู้ที่ร่างนั้นถ้าจะให้ยุติธรรมจริงก็ต้องมาจากประชาชน
ครับ
เราจึงว่าสปชหรือสนชนี้ไม่ได้มาจากกระบวนการของประชาชนเลยและผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะมาร่างกฎหมายที่จะให้เกิดความยุติธรรมในสังคมขึ้นได้อย่างไร
สปชเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
และสนชด้วยครับ
สนชด้วย
ครับถ้า
แล้วก็ครับผมอ่านต่อเลย
นะครับคือ คือเมื่อคุณได้กฎหมายที่ความยุติธรรมแล้ว กระบวนการนะครับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการที่ให้เกิดความยุติธรรมมากขึ้นในสังคมให้แก่ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะกลุ่มไหนกลุ่มการเมืองต่างๆ กระบวนการยุติธรรมเราได้รับการยอมรับจากประชาชนมากหรือยัง
ครับ
คือเป็นที่น่าสงสัยนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมของเราถูกตั้งคำถามอย่างมาก กับความยุติธรรมกับการตัดสินคดีที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า อย่างเช่นคดีของท่านสิงห์ทองนี้
ครับ
ผมก็มองว่าทำไมคดีของท่านถึงรวดเร็วขนาดนี้
สิงห์ชัยท่านสิงห์ชัย
อ๋อท่านสิงห์ชัยครับทำไมคดีของท่านถึงรวดเร็วขนาดนี้ กับคดีอื่นที่ชักช้ามาก เอกสารทางคดีก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไร แต่คดีของท่าน
ครับ
กำลังจะขึ้นสู่ศาลแล้ว
อืม
ซึ่งเป็น ที่น่าสงสัยและที่น่าฉงนที่ต้องให้กระบวนการยุติธรรม มาอธิบายประชาชนว่าทำไมถึงตัดสินคดีแบบนี้
อืมฮึ
เราน่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
ครับ
และ ความปรองดองนะครับ ผมมองว่า ในสังคมประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
เราต้องให้สร้างสังคมเป็นประชาธิปไตย รับฟังเสียงของทุกฝ่ายทุกฝ่ายทุกฝ่าย ความปรองดองที่เราจะสร้างเกิดขึ้นในสังคมนั้น เราก็ต้องอยู่ในกติกาของประชาธิปไตยครับ
ครับ
ผมยังยึดหลักเดิมนะครับว่าความปรองดองเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการเลือกตั้งขึ้นมา
ครับประมาณนั้นนะฮะมีโดนพาดพิงเรื่องคดีข
ครับ
ครับครับ
องท่านสิงห์ชัย
พอด
คือไปีแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแล้ว
ครับครับ ครับครับ
ถูกฟ้องว่าล้มล้างการปกครอง
ครับ ครับ
แบบนี้ล้มล้างการปกครองยังไง
ครับ คือก็พอดีน้องพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายนะครับจริงๆเนี่ย
ฮะ
ข้อกฎหมายเนี่ยนะครับจริงๆความยุติธรรมอยู่เหนือกฎหมายผมย้ำตรงนี้นะครับความยุติธรรมต้องอยู่เหนือกฎหมาย เพราะฉะนั้นวันนั้นผมมาจากการเลือกตั้งผมเป็นคนต่างจังหวัดได้รับฉันทามติจากประชาชน ให้ผมได้เข้ามาทำหน้าที่เพราะนั้นมีคนเสนอการแก้รัฐธรรมนูญผมก็มานั่งพิจารณาอ้าวก็ให้ผมได้เลือกตั้งให้ กลับไปเลือกตั้งใหม่ผมมีสิทธิ์ถ้าผมทำดีถูกไหมครับแต่นั่นคือย้อนกลับไปสู่ประชาชนซึ่งรัชกาลที่7ท่านก็ได้มีเขียนไว้นะครับอำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทย แล้วผมจะลงหรือไม่ก็ยังไม่รู้ผมก็แก้ด้วยความบริสุทธิ์ใจพอมาดูข้อกฎหมายเป็นสิทธิของผมในรัฐสภาที่ผมทำได้ตามมาตรา130เห็นไหมครับนั้นบริสุทธิ์ใจเลยไม่มีใครครอบงำแล้วผมจะคิดเป็นอื่นได้ยังไงในขณะนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยผมจะไม่เห็นด้วยเหรอแต่บางคนเขากลัวเขาก็เฉยๆไม่อยากแต่ผมไม่ใช่ผมยังบอกนะว่าผมมาเล่นการเมืองด้วยแนวคิดอุดมการณ์เป็นตัวนำเพราะนั้นเนี่ยผมไม่มีแต่วันนี้ผมโดนข้อกล่าวหาตอนนั้นผมไม่โทษ ผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกให้ผมโดนความผิดนะเพียงแต่ท่านตัดสินว่าแก้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ปปช.ต่างหาก เขาให้ปปช.มาทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันแต่กลับกลายมาตัดสินว่าไอ้สิ่งที่เราแก้กลับไปสู่ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับกลับไปสู่ประชาชนเนี่ยต้องไม่ลืมนะครับว่าระบอบประชาธิปไตยปฐมบทของการหยั่งเสียงคือประชาชน แล้วผมอ่านรัฐธรรมนูญผมไม่ใช่นักกฎหมายอ่านหลายรอบเจตนารมณ์ก็ชัดเจนครับถึงแม้รัฐธรรมนูญปัจจุบันชั่วคราวเนี่ยนะครับอำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทย แล้วผมเนี่ยแก้ให้ผมเนี่ยได้ลงไปเลือกตั้งใหม่ผมจะลงหรือไม่ลงก็ไม่รู้ถูกไหมครับลงแล้วอ้าวก็นี่ไงอำนาจสูงสุดปฐมบทของอำนาจคือประชาชนใช่ไหมครับแล้วผมก็จะเรียนบอกเลยว่าการที่นักการเมืองเนี่ยที่ผมจะโดนสมมติว่าผมโดนพิจารณาจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับเพราะอะไรนักการเมืองเนี่ยนะครับการลงเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยจะได้ลงหรือไม่ลงก็ไม่รู้หนึ่งสองลงแล้วจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องเว้นตั้ง10 ปี5 ปีแต่สิ่งสำคัญครับ สิ่งที่ตัดสินตรงนี้มันเป็นตัวทำลายคนไทยคนหนึ่งอย่างผมอย่างเงี้ยมีความเชื่อมั่นรักในประเทศชาติและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นระบอบเดียวที่ให้คนเท่ากันอย่างน้อยคือ1 วันวันที่ไปลงคะแนนเสียงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ถึงวันนี้ผมโดนตราหน้าจากกลุ่มการเมืองที่ขัดแย้งว่าไอ้นี่นะครับทำลายล้างการปกครองทำลายชาติบ้านเมืองโกงหนักไปตรงนั้นเลยนะครับนี่ต่างหากที่ผมเจ็บที่สุดเพราะเราคนเราถ้ามีความมุ่งมั่นรักชาติบ้านเมืองเนี่ยพอโดนอย่างนี้เนี่ยมันเสียทั้งตัวเสียทั้งชาติตระกูลเลยนะและตระกูลผมไม่เป็นนักตระกูลนักการเมืองเก่าแก่
ครับ
ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย
ครับ
เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าผมกลับดีใจนะที่ผมจะเข้าไปชี้แจงต่อสนช.เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆเหล่านี้ ขั้นตอนต่างๆที่มันโดนตัดสินโดนอะไรออกมาเนี่ยอันเนี้ยผมก็อยากจะฝากถึงผู้นำว่าท่านต้องมอนิเตอร์ทำให้มันเท่ากันจัด balance ให้ได้นั่นนะคือจุดเริ่มต้น นะครับของการปลองดองสมานฉันท์ความเท่าเทียมครับ ผมเองก็อยู่ในส่วนของความไม่ยุติธรรมแต่ผมยังพูดไม่สามารถสรุปได้ 100% นะอย่างน้อยที่สุดวันที่ 25 ผมจะต้องไปเปิดคดี
ครับ
นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าสนช.ทั้งหมดเนี่ยนะครับเปิด200 กว่าคนเนี่ยท่านมาจากแล้วแต่เป็นผู้นำองค์กรทั้งสิ้น สิ่งที่คนจะไปเป็นผู้นำได้ต้องมีความยุติธรรม ผมเชื่อว่าพวกผมเนี่ยไม่น่าจะโดนถอดถอนนะด้วยเหตุผลหลายๆประการเนี่ยนะครับในเมื่อท่านผู้ดำเนินรายการถามแล้วผมก็เลยจะพูดให้ฟัง
ครับ
นั้นแนวคิดของผมนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับประมาณนี้สองท่านจะเสริมอะไรไหมฮะก่อนที่จะปิดเบรกนี้ไปเรื่องความยุติธรรมเรื่องประชาธิปไตยกับความปรองดอง
ก็
หรือคิดเห็นยังไงที่โดนที่ท่านสวดำเนินคดีหรือตอนนี้ยังไว้ก่อน
ยังไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
นะฮะ ทางคุณสหัสชัย
คือผมก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า ความปรองดองไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไร้ซึ่ง ประชาธิปไตยครับ
ครับ จบฝากไว้สั้นๆเท่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็จบไปแล้ว1เบรกนะครับสำหรับรายการฟังความรอบด้านชื่อตอนความยุติธรรมกับความปรองดองนะฮะก็ทั้งหมดก็เห็นร่วมกันนะครับแขกก็เห็นร่วมกันว่า ต้องมีความยุติธรรมก่อนต้องมีประชาธิปไตยก่อนความปรองดองมันถึงจะเกิดขึ้นได้ ส่วนเนื้อหาสาระในเบรกต่อไปเราจะไปคุยกันถึงที่ทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครับเสนอขึ้นมาว่าจะมีคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติรายละเอียดเป็นยังไงติดตามในเบรกที่2ครับ คุณผู้ชมครับพบกับรายการฟังความรอบด้านในช่วงที่2รายการของเรานะครับมีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ทุกวันจันทร์ก็จะพบกับผมครับบูรพาเล็กล้วนงามส่วนวันอื่นๆก็จะเป็นพิธีกรสี่สาวผลัดหน้าผลัดตากันมา ดำเนินรายการนะครับตอนของเราในวันนี้ชื่อตอนที่เรียกว่าความยุติธรรมกับความปรองดอง ในเบรกที่2นั้นเราจะมาเริ่มกันที่ความข้อเสนอของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจะตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติขึ้นมาแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติเนี่ย ผมมีคำถามสงสัยอยู่นิดนึงคือว่า สภาชุดที่แล้วเนี่ยก็มีความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งตอนแรกก็จะแก้ไขทั้งฉบับตอนหลังก็จะแก้ไขเป็นรายมาตราแต่ก็แก้ไขไม่สำเร็จถูกต่อต้าน นะฮะแล้วก็ถูกส่งเรื่องไปฟ้องที่ศาลแต่ตอนหลังจากยึดอำนาจเสร็จปุ๊บก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เลยสงสัยว่าทำไมคนที่มาจากการเลือกตั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้คนที่มาจากการแต่งตั้งถึงแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ คุณ
ครับ
สิงห์ชัย
คือครับ
ยังไงครับหรือว่าคนเลือกตั้งเขาห้ามแก้
คือ ครับผมเข้าใจนะแต่ผมไม่อยากย้อนละ
ครับ
นะครับคืออย่างที่ผมบอกนะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของผมพยายามจะมองในดีว่าเป็นความขัดแย้งของคนรักชาติมีความคิดเป็นสองก้อนนะครับ ความคิด สำหรับผมเนี่ยผมมอง ความคิดผมเนี่ยผมมองต้องอิงระบอบประชาธิปไตยผมจะอิงระบอบตัวนี้ไว้เพราะว่าอะไรผมมองอย่างที่ผมบอกไงว่า ผมไม่เชื่อว่าคนดีเนี่ยมันมีทุกคน นะครับระบอบประชาธิปไตยผมบอกว่ามันไม่ใช่ศิวิไลหรือดีที่สุดแต่มันเป็นระบอบเดียวที่ให้คนเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนความคิดนี้ผมก็จะอิงอย่างนี้มาตลอด ผมก็จะพูดหลายครั้งว่าระบอบประชาธิปไตยมันไม่ใช่ดีที่สุดนะมันจะไม่ได้ทำให้เราเหมือนสิงคโปร์นะมันจะไม่ได้ทำเราเหมือนมาเลนะแต่มันเหมือนเราอะทุกข์มีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุข แล้วมันก็เป็นสัจธรรมที่มันพิสูจน์ได้เรามี10คนความเห็นไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าคนใดคนหนึ่งนำโดยที่ไม่ฟังอีก9เนี่ยนะครับเป็นอะไรขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเฮ้ยเป็นไงเห็นกันอย่างน้อย6คนเห็นด้วยกันถ้ามันจะต้องตายมันก็ไม่เจ็บปวดขาขาดขาขาดมันก็ไม่ว่ากันถูกไหมนี่มันคือหลักง่ายๆเพราะฉะนั้นผมจะอิงเพราะนี้ผมเห็นถึงความขัดแย้งผมก็เฝ้าดูแล้วเราก็อยู่ในกระบวนการนั้นผมจะไม่ไปอยู่ใน ในกลุ่มนั้นก็ได้ผมเป็นนักการเมืองผมอยู่เฉยๆก็ได้แต่ที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่าคนจะเป็นนักการเมืองอุดมการณ์ความคิดมันต้องมาก่อน ผมก็เข้าไปแล้วผมก็เห็นแล้วว่ากลุ่มอีกฝั่งหนึ่งก็รักชาติแต่มองสุดขั้วอีกกลุ่มหนึ่งก็รักชาติแต่ก็มองเหมือนหนึ่งนัยยะว่าอิงประชาธิปไตย ถูกไหมครับวันนี้มองสุดขั้วเนี่ยเขาจะแบบคือขนาดนี้มันเป็นเรื่องแปลกนะฮะคนไทยเห็นไม่เหมือนกันแล้วมันเกลียดกันอ่ะ มันเป็นเรื่องได้ยังไงคุณไม่เห็นไม่เหมือนกันแต่หลังฉากก็ไม่เห็นจะมีอะไรแต่ถ้าเกิดคุณผมอิงในประชาธิปไตยผมก็จะรอวันเวลาว่าใครจะเห็นเหมือนผม แล้วใครมากกว่า นี่ผมคิดอย่างนี้แต่อีกคนนึงเนี่ยพอเห็นไม่เหมือนปุ๊บไอ้นี่เลวนี่ชั่ว
ครับ
นี่แหละครับคือต้นเหตุของความปรองดองเพราะนั้นที่เมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการถามผมแล้วคิดยังไงผมก็บอกว่าผมก็งงๆเหมือนกันว่าเขาทำไมคิดอย่างนี้แต่ผมไม่ได้มองเขาเลวเขาชั่วแต่เขามองว่าภาพรวมเลยว่าไอ้นักการเมืองเนี่ยมันโกงมันคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
มันเลวเพราะวันนี้เนี่ยนักการเมืองเนี่ย พูดง่ายๆแต่พูดภาษาบ้านผมก็ขี้ไม่ออกเยี่ยมไม่ออกเลวชั่วคือนักการเมือง
อืม
จริงไหมครับเพราะนั้นผมก็บอกว่ามันไม่ใช่
ครับ
นะครับเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ถือสาและแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าเวลาท่านทำกลุ่มที่ท่านทำแบบนี้มันจะยิ่งสร้างความแตกแยกและมันเนื้อหาที่ท่านทำเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือของฝั่งการเมืองอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่านี่ไงไม่มีความยุติธรรมมันก็จะเกิดความเกลียดชังเพราะฉะนั้นผมถึงบอกเวลาก็แก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยผมพยายามจะไม่พูดข้อกฎหมาย
ครับ
ข้อกฎหมายเป็นเรื่องของ specialist ที่จะพูดมาแล้วให้มันดูตามหลักวิชาการแต่สิ่งสำคัญคุณต้องมีเจตนารมณ์เป้าหมายก่อนว่าคุณจะทำอะไรว่าระดับพวกผมระดับแกนนำเรารู้อยู่แล้วสติปัญญาพวกเราเนี่ยว่าอะไรมันยุติธรรมไม่ยุติธรรมอย่างที่ผมยกตัวอย่างถึงปปชเนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เข้าอบรมรุ่นหนึ่งนะ องค์กรดีมาก แนวคิดดีมาก แต่บางครั้งเนี่ยบุคคลที่มาทำหน้าที่เนี่ย อาจจะคิดสุดขั้วไปบ้างจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่บอกรายละเอียดนะฮะแต่องค์กรต้องพยายามมาเช่นเวลาออกสื่อเนี่ยว่าคดีนี้ตัดสินเนี่ยท่านผมว่าท่านมีวิจารณญาณรู้ ยกเอาง่ายๆก็ได้อย่างขณะนี้ คดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวเรื่องโรงพัก ผมยังไม่รู้ว่าสองใครนี้ใครจริงไม่จริงนะครับแต่ถ้าเป็นปปชเนี่ยถ้าผมเป็นก้อนปปชเนี่ยผมก็จะยกขึ้นมาเท่ากัน ส่วนข้างในจะช่วยใครจะยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่จิตวิทยามันต้องไปก่อนถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้เนี่ยนะครับกลุ่มเสื้อแดงประเภท hardcore ก็จะบอกนี่ไงเหมือนที่ท่านคุยเนี่ยว่านี่ไงมันไม่ย้ำเข้าไปมันก็เริ่มสร้างความเพราะว่าต้องไม่ลืมว่ามนุษย์ทุกคนเป็นพื้นฐานเนี่ยคือความยุติธรรม มีวิจารณญาณได้